เอาหน้ากัน เป๊ะ โอเคไปค่ะค่ะเชิญเชิญเชิญ แฟชั่นโชว์อย่างเงี้ย เชิญค่ะเชิญค่ะเอาโลกวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าสมนึกพรหมสิงห์
3/6 หมู่ที่ 4 ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ดิฉันขออนุญาตแนะนำท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติค่ะ ถวายความเคารพ
สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี คณะสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชลบุรี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันสามีเสียชีวิตมีบุตร2 คน แต่ได้แยกย้ายไปอยู่ที่อื่น นางสมนึกมีรายได้ทางเดียวจากเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ600 บาท ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ เนื่องจากมีโรคประจำตัว ด้วยโรค
กิ่งกาชาดค่ะเรียนท่านนายอำเภอบางละมุงท่านนายกกิ่งกาชาดบางละมุงนะคะหัวหน้าส่วนราชการนะคะ รองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง สมาชิกเหล่ากาชาดคณะกรรมการเหล่ากาชาดผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอำเภอบางละมุงนะคะสื่อมวลชนทุกท่านและผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านในวันนี้นะคะก็ในวันนี้นะคะ ก็รู้สึก ยินดีและดีใจแทนเจ้าของบ้านนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เป็นหนึ่งในการคัดเลือกของ กิ่งกาชาดบางละมุงหรือทางท่านนายอำเภอนะคะหรือทางผู้ใหญ่บ้านหรือผู้แทนที่มาช่วยกันดูช่วยกันสอบหาข้อมูลหรือมาสำรวจบ้านจนได้เป็นบ้านของคุณแม่ สมนึกพรหมสิงห์ซึ่งเก่าที่คุณยายอาจจะได้ทำไว้และทำให้ผู้คนทั้งหลายได้มาเห็นและได้ช่วยเหลือกันในวันนี้นะทั้งซ่อมทั้งสร้างนะคะ ในการซ่อมเนี่ยรวมทั้งหมด 6 อำเภอนะคะเป็นจำนวน 10 หลังคาทรุดโทรมสภาพเก่าคือดูไม่ได้วันนี้เข้าไปคือโอดูแล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นมั่นใจว่าคุณยายอยู่แล้วคุณภาพชีวิตต้องดีขึ้นการอยู่การหลับการนอนก็ดีขึ้นไม่ต้องห่วงแล้วก็ไปทางขรุขระนะคะเดินทางลำบากการจะออกไปไหนยังไงก็ฝากเพื่อนกาชาดนะคะที่ทุกท่านจะได้ช่วยกันระดมแล้วก็ให้ความเห็นแล้วก็ให้อนุ
ค่ะเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณค่ะ
เอาของขยับของคุณยายลุกได้แล้วครับเอา care worker คุณยายไปไหนเนี่ย
นู่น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  เดี๋ยวแป๊บนึง
คุณยายเดิน
นะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านประภัสรา ศรีทองนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีค่ะท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงท่านกัลยารักษ์สิริสวัสดินุกูลนะคะและถ่ายรูปในภายในบ้านนะคะ ในห้องของคุณยายสมนึกพรหมสิงห์นะคะเรียนเชิญเลยค่ะและท่าน
โอเค
มีไม่กวาดที่นอนนะคะ
แย่ ไปแล้ว
ไม่ถูก เรื่องกำลังร้อน ไม่ถูกให้หนูหน่อยที่นอน
ต้องมีป้ายด้านนี้ไม่เอาป้ายด้านนี้
ดีใจไหมวันนี้คนมาช่วยเยอะแยะเลย
บ้านเนี่ยเขาใส่แบบนี้
นะ ยายเนี่ยมีบุญมากเลยนะ
แล้วไม่รั่วแล้วค่ะ
บ้านผมเลย
รั่วเมื่อไหร่โทรหานายอำเภอ นายอำเภอมาปีนซ่อม
สวยงามมาก